การแข่งฟุตซอลเราจบวันนี้แหละครับเอาแล้วหลุดมาครับเป็นเจ้าเบิร์ดครับแล้วใส่ขวาเรียบร้อยครับโอ้โหแล้วตัดกลับมา แล้ว kick in kick in ยกได้ได้เช็ดเรียบร้อยเลยครับโอ้โห เอาร้อยเลยครับโอ้โห เอาอีกแล้วเจ้าเบิร์ดโอ้โห สองประตูครับของเจ้าตัวครับแล้วก็ทำให้อนุบาลนำไปก่อนด้วยครับ สองศูนย์ ครับ เอาแล้วดูบ้านป้องกันแล้วก็เรียบร้อยเหมือนกันครับเอาคืนทันขวัญแล้วครับครับบ้านป้องกันตัวนี้จะกลับมาได้ไหมครับตามอยู่แค่หนึ่งตุ้งเท่านั้นเอาแล้วมายก ตรงนี้เอาแล้วแม่นซะด้วยยังไงครับป๋าบอลหนีมาโอ้โหยังเพื่อนยังไม่เติมมาช่วยเลยครับแม่เอาแล้วดูจังหวะนี้ครับแม่แล้วย้อนมาที่ยี่สิบสองก็ใส่ซ้ายเรียบร้อยครับโอ้ยแล้วเป็นแฮตทริกของเจ้าตัว ได้บอลอยู่ครับทางซ้ายของกีฬาตราดแล้วแม่จะบิดข้ามมามาแล้วครับคีรีคีรีแล้วก็โอ้ยลั่นออกไปแล้วครับ เอาละครับเป็นจังหวะ kick in ครับ กีฬาตราดเล่นเร็วมาแล้วใส่ขวาเรียบร้อยครับเอาจนได้ครับ ดักได้กีฬาตราดแล้วตีย้อนมาที่หมายเลขเจ็ดหนึ่งจังหวะรอเพื่อนครับแม่ แล้วใส่ซ้ายแล้วลุยมาเองแล้วขวามาเรียบร้อยเลยครับโอ้ยลูกนี้ครับพ่า เดี๋ยวเกมเริ่มเกมกันใหม่ครับคีรี พักอกกระดกบอลลงของกีฬาตราดแล้วปลายไม้แล้วครับแล้วอ้าวแล้วทีนี้หลุดมาแล้วเลือกแปรเลยครับ โอ้ประตูที่สาม เราขยับมาชมเกมกันต่อกันแล้วปิดมาทางขวาแล้วป้ายมาตรงกลางแล้วก็เรียบร้อยครับ เอาแล้วประตูที่สี่ครับไหลบอลของนานาคีรี คีรีมองเพื่อนตรงกลางวิ่งมาแล้วแล้วพลิกซ้ายออกมาก็ปั่นกันอยู่แล้วครับการทางด้านกีฬาตราด เอาแล้วหนีมาได้แล้วป้ายมาซ้ายซ้ายหลุดมาแล้วเลือกแพ้อีกแล้วครับโอ้โห นี่แหละครับบทก็ยังไม่ผ่านทางด้านกีฬาตราดครับจังหวะนี้ยังได้คิกอินเข้ามาครับคีรี คู่ต่อไปก็รอบรอง ในรุ่นสิบห้าปีแล้วครับ โอ้แล้วเข้าไปอีกแล้วหนึ่งประตูครับมาวิทยาคมครับ รอบสี่ทีมสุดท้ายครับคู่แรกของสิบห้าปี เอาแล้วโยกมา ดูครับ แล้วได้ได้ด้วยครับว่า เอาแล้วครับ และสามอีกทีก็ตกเข้าไปแล้วครับฮ่า แล้วขยับตีบอลขึ้นมาไม่ครับ คีรีศรีสาคร ดูครับป้ายมาเลือกแปรเอียงแปรลูกนี้ครับเสียบเสาเข้าไปครับกีฬาตราด บิดครึ่งออกมา แล้วก็พลิกนี่แหละครับปุ้ยแล้วตีทะลุแม่ไม่หลุดแล้วครับ เอาแล้วก็ยังวิ่งยังสู้อยู่ครับทางด้านคีรีศรีสาครแล้วครับแล้วดาหลุดมาจังหวะนี้แล้วได้แปรสวนเข้าไปแล้วครับโอ้โห โดนบังแล้วไปโดนแย่งบอลมาได้ด้วยครับกีฬาตราด ยังเป็นจังหวะคิกอินครับกีฬาตราด ให้เข้ามาแล้วก็จิ้มสวนเข้าไปง่ายๆแล้วครับมา ดู ขยับเคลื่อนเกมขึ้นมา เอาแล้วครับคีรี ดีมาแล้วแล้วแหวกลุยมาก็ไปอีกหนึ่งประตูแล้วครับมา เอาแล้วครับแม่ยังได้เป็นบอลของเขาสมิงครับได้เป็นบอล kick in เข้ามา ดูครับ kick in จังหวะนี้ให้เพื่อนเปลี่ยนไปทางซ้ายสายยังยังได้อยู่ครับเขาสมิงตรงนี้ครับแม่เป็นบอลของทางด้านกีฬาตาโจกยาวๆมาแล้วเช็ดเลี้ยว ลอยครับโอ้โห พลิกออกมาได้แล้วเอาละครับคล้องหนีมาได้หนึ่งตัว แล้วตรงกลางอยากได้แล้วเผาดูครับครึ่งบอลแล้วแกะมาได้ไหมจังหวะนี้โยกมาก็มาไม่ได้ก็เอาบอลมาตีกันใหม่แล้วครับทางด้านโรงเรียนกีฬาแล้วพลิกหลุดมาแล้วก็เรียบร้อยเลยครับว่า แล้วโดนสวนลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหแล้วเตะบอลทิ้งก็รับไปเหลืองไปครับมาหมายเลขสิบห้า ตรงกลางแหวกมาได้เฉาะมาตรงนี้ยังไม่หลุดครับแล้วตีบอลแล้วหลุดมาแล้วก็เรียบร้อยครับว่า จังหวะนี้เจ้าอูครับเรียบร้อยขยับบอลมาตรงนี้เอาแล้วยังดักได้ครับโอ้โหน้องบอลครับโอ้โหตีเสมอไม่ได้ครับป้า ยกยาวๆมาเก็บบอลลงแล้วก็เรียบร้อยครับป้า แล้วครับเป็นเอาละครับอยู่ที่โรงเรียนกีฬาครับจังหวัดตราด ยกมาของเจ้าบิวกับเอกพันธ์ โอ้โห เรียบร้อยครับ บิวพลิกมาอีกแล้วเราจิ้มสวนมาจังหวะนี้ก็ อย่างได้บอลของตาสันเสริญให้มาแล้วก็เลี้ยว เลยเอาแล้วครับกีฬาตาแล้วค่อยๆขยับเขยื้อนเคลื่อนเกมมา เอาแล้วครับมาตีบอลอยู่ ในแดนของตาสันเสริญแล้วครับหาเหลี่ยมหาช่องทำอยู่ครับแล้วปิดมาทางขวาขวาลูกนี้ก็เฉาะมาอย่างได้เป็นครับ kick in เข้ามาครับกีฬาตา kick in เข้ามาจังหวะนี้ยับมาเฮ้ย โอ้ยเลยได้เป็นลูก kick in ครับตาสันเสริญ หลุดมาจะวิวหลุดมาลูกนี้แล้วได้ไหมครับใส่ขวามาอุ้ยย้ำมาตรงนี้แล้วจิ้มเลี้ยว เลย kick in เล่นเร็วเข้ามา เอาละครับตีบอลย้อนยัดมาตรงนี้เจ้าวิวก็แปรยังไม่ได้ครับแล้วแต่บอลหนีมาโดนกีฬาตาดักได้แล้วยืนไปบล็อกได้เอาแล้วหลุดมาก็ตาสันเสริญโยกมาตรงนี้ครับมาฟาว เอาแล้วมาดูเล่นยังไงครับกีฬาตาจังหวะนี้ครับเปลี่ยนจุดมาแล้วก็เลี้ยว ลอ ให้มาตรงนี้พลิกบอลออกมาได้ แล้วดูครับพาบอลลุยมาแล้วก็เลี้ยว ลอ ย้อนตีบอลเอาแล้วโดนฉกไหมเอาแว่ แล้วเบียดมาจังหวะนี้ของมาขวาขวาเธอหนีมาได้เจ้าฟุกครับแล้วจังหวะนี้เลือกเลี้ยว เลย แล้วหลุดมาตีย้อนคืนมาแล้วได้ไหมครับปิดมาแล้วโยกมาแล้วเทิร์นใส่ขวาลูกนี้อาเลยมาแล้วครับใส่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 เยี่ยมเลย เอาละครับเจ้าฟุกเสียบอลมา โยกบิดบิดบังบังอยู่แล้วก็ เป็นตาตะกอนคุณครับได้มาในจังหวะนี้ครับ เอาแล้วโดดมาเลี้ยว เลย อัตการคุณ เลี้ยว เลย เล่นเร็วเพชรเร็วขึ้นมาในจังหวะนี้ ตีบอลที่คลองใหญ่ โอ้แล้วสี่สองปิดกล่องกันในชุดสีฟ้านั้นสตรีประเสริฐศิลป์เลยครับแต่สันเสริญชุดแดง เอาแล้วครับ เอาแล้วเข้าไปเลยครับโอ้โห ใส่ขวามาลูกนี้แล้วยังไม่ออกลูกนี้ขัดกลับมาก็มาเป็นเตะมุมครับ เอามาดูเตะมุมตรงนี้ครับของทางด้านแล้วก็เรียบร้อยครับมา เก็บบอลได้ ดึงครับหมายเลขสิบของสตรีเอาแล้วครับได้บุกขึ้นมาบ้างได้ไหมจังหวะนี้มา โอ้ยยังยิงไม่ได้ครับเอาแล้วมาที่ตาสันเสริญขวามาเรียบร้อยเลยครับโอ้โห แล้วบิดมาพลิกมาตรงนี้ได้ไหมแล้วก็ เข้าเข้าไปอีกแล้ว เราก็ตามมาติดๆแล้วครับ ที่กินเข้ามาครับสตรีครับ พลิกมาซ้ายเอาแล้วเคืองมาแล้วก็เรียบร้อยแล้วครับมา ให้จังหวะนี้มันลึกเกินไปแล้วครับ กวางยังมงเอาไว้ได้เก็บตกได้จังหวะนี้สิบสี่ภาคภูมิใส่ขวามาเลี้ยว เลยเอาเฮ้ แล้วลูกนี้ครับออกข้างไปครับคิกอินครับมาดานุสรณ์ คิกอินโยกโยกมาตรงนี้โดนดักได้แล้วพามาแล้วแหวกเลี้ยว แล้วก็ลอย มาดานุสรณ์ โยกยาวๆมาภาคภูมิเก็บบอลกระดกบอลลงแล้วปิดมาที่สิบสี่พลิกมาเฮ้ยแล้วอุ้ยโดนบังอยู่แล้วดูโดนโต้โดนสวนมาดักบอลได้ในจังหวะนี้แล้วเตะแล้วแล้วเลี้ยวยังอยู่แล้วเลี้ยวเตะ ยาวมาปัดมาแล้วเฮ้ยเบิร์ดใส่ควายโอ้โห ว่ายังไม่ได้ครับจังหวะนี้เอาละครับมาดูบอลย้อนหล่นหล่นมาพาบอลแหวกมาแล้วก็เลี้ยว ลอยครับเอาละครับมา คิกอินเข้ามาตีบิดมาแล้วก็เรียบร้อยครับประตูตีสองมาแล้วครับที่มาเท้ายังไหวอยู่แล้วครับผู้รักษาประตู ออกยังไงครับตอนนี้ทุ่มมาก็ยังรับเอาไว้ได้ เอาละครับให้บอลมาตรงกลางพลิกหนีมาได้ให้มาที่เจ้าเบิร์ดครับหมายเลขยี่สิบสองตีซ้ายเรียบ เลย อกยาวๆมาก็โขกทิ้งออกมาได้แล้วครับมา เอาละคิกอินอีกครั้งแล้วครับ ดูครับเก้าสิบเก้าครับ เลี้ยว ตาดครับได้คิกอินเข้ามา เอาแล้ว ให้มา ตันตรงนี้ใส่ขวาเลี้ยว ลอยครับโอ้มาเล่นจังหวะนี้ครับเป็นยี่สิบสอง เอาแล้วได้บอลไม้พาบอลแหวกแหวกมาโดนดักได้แล้วมาดูครับกีฬาตราดปิดมาแล้วใส่ขวามาปัดทิ้งออกไป โอ้โหโอ่งมาลูกนี้วุย kick in เข้ามาอีกครั้งแล้วครับสำหรับเลี้ยว ลอยเอาแล้วครับถามตีเสมอ มาฝังพุทธศิลป์อย่างเดียวแล้วครับโอ้โห เอาแล้วครับมามาดูจังหวะนี้ครับของทางด้านกีฬาตราดเป็น kick in ครับจากด้านข้างครับเข้ามาครับ เล่นมาซ้ายขวาเรียบร้อยครับโอ้โห ว่า ดูเล่นยังไงครับจากผู้รักษาประตูครับขว้างยาวๆขึ้นมา ยังได้บอลอยู่ครับกีฬาตราดให้มาตรงกลางไม่ดีเสียแล้วแล้วก็ฟาวล์ แล้ว จิ้มมาจังหวะนี้เอาแล้วครับ หล่นออกมา ใส่ขวาโอ้ย ปาดทิ้งออกมาได้ครับป้า เอาชมเกมกันต่อครับ บอลอยู่ที่ทางฝั่งของตาตาการคุณครับให้มาจังหวะนี้แต่มาที่เจ้ายูโรแล้วหลุดมาเลี้ยว โล เอาละครับเพสูงจังหวะนี้แล้วก็โอ้โห เกือบไปแล้วครับกวางยัดมาเช็ดแล้วเลี้ยว โล ดูครับแม่ของมาเอาแล้วเป็นแกะออกมาได้เอาแล้วล้นมาที่ตาตการคุณก็ตีขยับมาที่เจ้าอูครับดูก็สับมาตรงนี้แล้วใส่ซ้ายเลี้ยว โล เอา เล่นไม่ละเอียดนะครับจังหวะนี้ของเจ้าแน็กครับ <laughs> เอาละครับเป็นจังหวะ kick in เข้ามากีฬาตราดบิดมาตรงนี้ครับเป็นเจ้าอูกับตันครับยังมาโคบอลเอาไว้แล้วก็ฟาวล์ได้ เอาละครับมา เป็นกีฬาตราดครับได้ kick in ครับเข้ามาครับจังหวะนี้ครับ เอาแล้วกีฬาตราดให้มาตรงนี้พลิกหนีออกมาแล้วฟาวล์ สันเสริญครับได้เปลี่ยนมาเป็น kick in บ้างนะครับ ยกมาแล้วพลิกแล้วจิ้มเลี้ยว เลยก็มาเป็นเจ้าบิวก็มาช่วยเอาไว้ได้เอาแล้วดูครับบอลของเจ้าฟูครับขยับมาที่เจ้าสาและก็ซาอิดซาอิดยัดมาจังหวะนี้แล้วเปลี่ยนมาที่โลตัดแล้วเลี้ยว โล แล้วจังหวะนี้ยังได้อยู่ครับตาสันเสริญชอมาจังหวะนี้มาถึงซาอิดครับแม่เบียดบางแย่งกันอยู่และตาสันเสริญครับได้มาจังหวะนี้แล้วบอลมันยังไม่เหลือก็เลี้ยว โล ขยับบอลมาใหม่ แล้ว ดูจังหวะนี้พลิกกลับมาแล้วก็คล้องมาเลี้ยว โล จบการโดนจุดโทษครับเสียงโชคเชียงทายมาแล้วไปทางด้านตัดอาการคุณได้ยิงก่อนก็จะฟุกครับ ยิงเข้าเพื่อทีมขึ้นนำ วิทยาคม เจ้าบิวกับเอกพันธ์ ยิงเข้าเพื่อทีมขึ้นนำ เรียบเลยครับ ส่งเจ้า หมายเลขสิบเอ็ดครับ ยิงเข้าเพื่อทีมขึ้นนำอีกครั้งครับ ว้าแล้ว ยิงเข้าเพื่อตีเสมอเพื่ออยู่ต่อครับ โอ้ แล้วก็เป็นทาง